ครับสวัสดีครับสาวบ้านนาครับ
อ่ะหกห้าตรงๆเป็นยังไงโชคดีไหม
ก็พอได้ค่าปลาทูอยู่ครับ
ได้ไป
เก้าหกห้าเสียดายจัง
เสียดายเนาะแต่ว่าเลขมีที่มาเรามันหลุดไง
ครับ เขาให้มาสองตัวนั่นแหละหกกับเก้าแต่มันเด่นเก้าผมเลยใช้ตัวเด่นแต่งวดหน้ายังไงยังไงเลขมีที่มาไม่พลาดหรอกครับ
จ๊ะ อ๋อ อ๋อก็เลยตัดออกใช่ไหมคืออยากให้มันเน้นๆเนาะ
ครับ อืมก็อยากได้ตัวเด่นเข้ามาแต่จริงเลขที่ผมวางไว้สี่กับหกอ่ะมันมางวดตัวหนึ่งทุกงวดแหละ
อ๋อแต่เลขของเซียนนี่
แล้วค่อยเอาไปประกบกับเลขมีที่มา
จ้ะเลขของเรานี่ชุดเต็มมันเข้าดีเนาะชุดหกตัวเนาะ
ครับหกตัวเข้าครับ มีคนส่งให้เขาอยู่เรื่อยแต่ตอนวันนี้ยังไม่ได้ส่งเลย
อืม อืม
ไม่รู้มี เอฟ ซี โชคดีหรือเปล่า
คิด
วางไว้ให้แค่หกชุดเอง
เนาะเสียดายเนาะเก้าหกห้าน่ะออกแปดหกห้านะไม่งั้นหืม
ครับ
อ่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ไม่ได้ เอฟ ซี ส่วนตัวก็โชคดีกันหลายคนอยู่
โอ้ดีใจด้วยค่ะสำหรับคนมีโชคเนาะคนไม่มีโชคก็สู้ต่อดวงยังไม่ถึง
ครับ นี่หวยสัญจรจังหวัดตราด
ค่ะอ่ะสู้ต่อไม่เป็นไรสัญจรเราก็สู้เขาเหมือนเดิมเนาะ
อ่า
ตามต่อ
เอาเลขหกตัวไปก่อนนะมาสองตัวบน
โอเคโอเคค่ะ
เอ่อเมื่อที่ผ่านมาลงสองตัวล่างด้วยเปล่านะ
อ่าลงนะ
ใช่ไหม
ลงนะคะมีสองชุด
ฮัลโหล
ลงจ้ามีสองชุด
เออ
จ้ะ
มีหกสามด้วยเนาะฟุกไป
จ้ะโอเค
ครับบางครั้งมันก็ติดลงล่างบางครั้งมันก็ไม่ติดส่วนมากมันจะอยู่บน
อืม
ครับอ่ะเลขหกตัวมาสองตัวบนเผลอๆวันนี้มาถึงสามตัว
โอ โอเคจ้ะไปจ้ะ
ครับ สองสามสี่
มีสองมีสามมีสี่
ห้าหกแปด
มีห้ามีหกมีแปดจ้ะ
ดึงวิ่งสามกับห้า
วิ่งไป
มาหนึ่งตัว
สามกับห้าค่ะ
ครับถ้ามาสองตัวก็อาจจะเป็นหลักร้อยตัวหนึ่ง
จ้ะ
ชุดสองตัวมีห้าสามแปดสาม
ห้าสามแปดสาม
แปดห้า
แปดห้า
สามห้า
สามห้า
สามแปด
สามแปด
ห้าแปด
ห้าแปด
เอา งวดที่แล้วได้เน้นให้ไหม
งวดที่แล้วไม่ได้เน้นนะ
เออวันนี้เน้นให้หน่อยก็ได้มันน่าจะตรงเลขอันแล้วแหละ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
เอา จับชุดสามตัวครับ
จ้ะ
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
เน้นแปดสามข้างบนครับ
เน้นไปที่แปดสามจ้ะ
ครับ ไอ เอฟ ซี รีบลงทุนเลยนะแปดสามเป็นน่าจะเป็นหวยอันมันไปตรงกับไอ้เลขขันน้ำมนต์ของปู่ศิลาผมเห็นเมื่อวานเนี่ย
จ้ะ
แปดสามเก้า
อ๋อ อ๋อค่ะจ้ะ
เลขสัญจรจะมีเลขตัวนี้แหละเลขแปดเมื่อกี้มีวงในบอกมาว่าสี่แปดแปดแต่สี่ไม่น่าจะมาหรอกสี่
อืม อืม
ถ้ามามาหลักร้อย
แต่สีดังมากเลยนะงวดเนี้ยเลขติดสีดังมากเลย
สี่เอาไปลงข้างล่างไว้เลย
อืมค่ะ
ครับ
คิดว่ามาล่างใช่ไหมแต่บนไม่มา
ใช่ใช่
อืม
เอฟ ซี คนไหนโชคดีก็คอมเมนต์บอกด้วยจะได้ดีใจ
จ้าใช่เนาะ
เดี๋ยวให้ไปไม่มี เอฟ ซี ถูกก็จะได้ไม่ต้องให้บอกนี้
คนทำสูตรก็ดีใจนะถ้าให้ถูกเนาะ
ครับ
จ้า
อยากรู้ว่ามีใครถูกมั่งถูกกี่คนมีคนตามเท่าไหร่
จ้าค่ะอืม
เพราะว่าหกชุดมันก็ไม่เยอะหรอกผมให้ตรงๆไม่ต้องกลับ
ก็เนี่ยแค่สามชุดเองนะไปกลับให้สามห้าห้าสามเป็นอย่างเงี้ยแปดสามสามแปดห้าแปดแปดห้าแค่นี้เอง เนาะ
ครับ
จ้ะ
แต่หลักสิบงวดนี้เป็นเลขคู่
อืมแต่แปด
อันที่เหลือเป็นเลขคี่ก็ไม่ต้องไปลงทุนก็ได้
แปดมันมาทั้งสองงวดติดแล้วนะงวดก่อนแปดห้าสองงวดนี้แปดหกห้า
มาอีกคนเนี้ยแปดสามนี่แหละ
รอแต่แปดมันจะไม่อยู่หลักร้อยใช่ไหม
ลงทุนไปเลย
อืม
หาซื้อลอตเตอรี่ไปเลยผมได้ลอตเตอรี่มากี่ใบมีห้ามีมีห้าแปดสาม
จ้ะ จ้ะ
อืมสั่งผิดไปสองใบห้าสี่เข้ามาให้ก็เลยเอาเลยไม่ใช่สองใบดิสี่ใบ
อืม อืมค่ะจ้ะ
แล้วก็แปดห้าอีกสองใบ
ไม่แน่นะงวดนี้แปดห้าห้าแปดอาจจะมามันสองงวดแล้วไงที่มันอยากออกแต่มันมีตัวมากั้นเฉยๆอืม
เอา มันชอบมา พวกสามตัวท้ายพวกบนนี้อะไรซื้อแม่งไว้กันนะเอาเผื่อมันโดน
จ้ะค่ะ
ครับ
แต่จับตาเด่นเด่นหกตัวนี้เนาะมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกนี่ จับตาดีๆมันแตกบนแตกล่างงวดเมื่อกี้มันก็เข้าเด้อ
ครับ
จ้ะ
สามกับห้ามาหนึ่งตัวถ้าจะวิ่ง
อืม อืม
ถ้าจะวิ่งตัวเดียวรอโค้งสุดท้ายเดี๋ยวสรุปให้มีมีตัวเลขอยู่แล้วแหละ
จ้ะไอ
อยู่ในนี้แหละในหกตัวนี้แหละ
ค่ะ รอเลขมีที่มาด้วยนะเผื่อมันยังไงกัน
ครับ
จ้ะเผื่อมันตรงกัน
อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละครับ
ค่ะถ้าใครสงสัยอะไรตามเบอร์โทรเนาะทวนเบอร์โทรให้อีกทีสิคะมันตัวไหนนะ
ครับศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หกหนึ่งเก้า
สี่หกหนึ่งเก้าค่ะโอ้สาวบ้านนาเขียนเบอร์ผิดหนึ่งตั้งหลายตัว
ครับ
อืม
<laughs> ศูนย์เก้าสามหนึ่งสี่หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์เก้าสาม หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หกหนึ่งเก้า
สี่หกหนึ่งเก้าจ้ะโทรถามได้โดยตรงเนาะ
มีหนึ่งอยู่สามตัวครับผม
ค่ะวันหวยออกถ้าใครอยากได้วิ่งเน้นๆก็นั่นแหละส่วนตัวเลยเนาะเพราะว่าเซียน
ครับ
ทางเซียนก็มีเด็ดๆมาให้
อยากมั่นใจก็โทรมาเลยถ้ามือหนักเลขวิ่ง
ค่ะจ้ะก็ตามนั้น
อยาก
ค่ะวันที่
อยากกำลังนั่งดูสูตรอยู่เนี่ยยังดูไม่หมดเลย
ค่ะนี่แหละคนทำสูตรดูไปเรื่อยๆเนาะ
ครับเดี๋ยวกลางๆคลิปจะลงเลขหลักสิบหลักหน่วยให้จะได้เอามา ตัดกับเลขหกตัวชุดนี้
โอเคจ้ะจ้ะยังไง
เพราะว่างวดที่ผ่านมาผมก็เน้น เน้นสี่ห้าหกเก้ามาสองตัว
จ้ะอืม
อืม
ค่ะ
วันนี้ก็เหลือสี่ตัวเนี่ยหกตัวเนี่ยเหลือสี่ตัวที่มันจะมาสองตัว
จ้ะค่ะ
ครับกลางคลิปเดี๋ยวลงให้
รอ จ้ะรอเหมือนเดิมเนาะค่ะโอเคโอเคยังไงก็งวดนี้ก็ปังๆสู้เขาสัญจร
ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
สัญจรก็รับเงินแหละ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวสาวนาจะทวนตัวเลขเซียนปากช่องให้ฟังเด้อพี่น้องจ๋าในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกแปดจ้ะ เด่นนะคะชุดบนเด่นสอง สาม สี่ ห้า หก แปด ติดไว้จังใดก็ได้เงินจ้ะวิ่งบนสามกับห้าเด้อจ้ะเป็นชุดบนเด้อพี่น้องจ๋าค่ะห้าสาม แปดสาม แปดห้า สามห้า สามแปด ห้าแปด กะซ้ำเป็นเลขตัวเดียวล่ะค่ะสามคูเนาะกลับไปกลับมาให้พร้อม สี่ตัวสี่แปดสามห้าเออสามตัวสี่แปดสาม ห้าแปดสามและเก้าแปดสามพี่น้องจ๋า อุ้ยเลขเพิ่นนี่เข้าตรงๆเลยเด้อเพิ่นปักหลักให้เอาเดี๋ยวให้เบิ่งงวดว่างหันจ้ะ นี่งวดว่างหัน ยังเข้าไปบนรางนี่นะหาหกหกหานี่ หกสามกอดคอกันมาพี่น้อง จ้ะ กับเบิ่งสังเกตดีๆจ้ะเพิ่นกระจับให้หกห้าตรงๆเก้าหกห้าออกแปดหกห้าพี่น้องจ้าดับเพิ่นดับอยู่เด้อค่ะดับหลักสิบหลักหน่วยหนึ่งกับแปด จ้ะ ก็ถือว่าสุดยอดเด้จ้ะแต่ว่าเลขอ่า เลขมีที่มาเราให้มาเนาะค่ะมือเลขออกนี่ ให้มาเก้าแต่ว่าเพิ่นให้อ่าสำหรับของมีที่มาเพิ่นมาให้ให้เก้ากับหกแต่เพิ่นตัดออกหกเพิ่นก็เลยจับแค่เก้าเพราะว่าเก้ามาเด่นเพิ่นเลยจับเก้านะมันเลยหลุดพี่น้องจ้า เสียดายให้เก้าหาออกหกหา เสียดายคักจ้ะก็รอเด้อค่ะรอรอรอโค้งสุดท้ายจ้ะอันนี้ก็คือสูตรของเพิ่นก้อนหกหกหกตัวชุดเต็ม สามกับหาติดไว้ได้เงินจ้ะ กะประมาณนี้ก็หกหาตรงๆพี่น้อง ผู้ใดอยากสอบถามเพิ่นโดยตรงก็ตามเบอร์โทรได้เด้อจ้ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง เก้าจ้ะ เดี๋ยวก็รอฟังว่าเลขมีที่มาแล้วก็เลขปักหลักเลขล่างเพิ่นสิปล่อยตัวใดอันนี้เป็นแค่ชุดบนเพิ่นให้ฟ้าวไปจับไว้นี่แปดสามนี่เม็ดเดียวเน้นๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆจ้ะเพื่อได้เห็นเห็นเห็นคลิปนี้ก็รวยๆปังๆนะโชคดีสุขุสุขคนละค่ะเงินไหลกองทองไหลเข้าไปละจ้ะสวัสดีจ้า